ยอดยุทธพ่อทุกสถาบัน ชื่อเรื่องอยู่ตรงนี้ นี่ เมืองเจียงผิง ท่านอาจารย์ คนคนนี้คือหน่วยทหารเดนตายของข้าเองค่ะ ข้าขอน้อมรับคำสั่งจากท่านเจ้าสำนักขอรับ ดี จงรับคำสั่งจากข้า เจ้าจงมุ่งหน้าไปยังโรงฝึกเวรนั่น แล้วเข้าไปสำรวจด้านใน เก็บข้อมูลมาให้หมด โดยเฉพาะอย่างยิ่งเจ้าของโรงฝึกนั่น จงหาข้อมูลมาให้ได้ว่ามันผู้นั้นเป็นใคร จำไว้ให้ดี ภารกิจนี้สำคัญมาก จงระวังตัวไว้ให้ดี คนคนนั้นร้ายกาจมาก แม้แต่ข้าเองก็ยังไม่สามารถมองเห็นระดับพลังของมันได้ ไม่สิ อย่าว่าแต่ระดับพลังเลย แม้แต่ลมหายใจของมันเองข้าก็ยังไม่อาจตรวจจับหรือคาดเดาได้เลย นอกจากความเจ้าเล่ห์เพทุบายของมันแล้ว ภายในโรงฝึกของเจ้านั่นยังเต็มไปด้วยกลิ่นอายแห่งความตาย ไม่เพียงแต่มันฆ่าคนไปนับไม่ถ้วน แต่ยังนำเศษซากที่หลงเหลืออยู่มาเล่นเป็นของเล่น ดังนั้นแล้ว เจ้าห้ามเปิดเผยออร่าจิตมุ่งร้ายให้พวกมันได้รู้เป็นอันขาด ไม่เช่นนั้นแล้ว เจ้าอาจจะได้พบจุดจบเหมือนกับที่วูเฉินกับวูเฟิงพบก็เป็นได้ รับทราบครับ ไม่ ดูเหมือนว่าจะยังมีบางอย่างที่เรายังมองข้ามไปอยู่ ถ้างั้นข้าขอแนะนำบ้าง ถ้าข้าจำไม่ผิดแล้วล่ะก็ มีดเล่มนั้นที่เจ้าลู่ชิงชานมันเอามาใช้ต่อสู้กับข้า ได้ถูกสร้างขึ้นโดยคนคนนั้น ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริงๆแล้วล่ะก็ ความแข็งแกร่งของเจ้านั้นจะต้องอยู่ในระดับที่เหนือชั้นและห่างไกลกว่าระดับปราณขั้นราชันไปแล้วก็เป็นได้ ข้าเกรงว่าเจ้านั้นมันอาจจะยังมีพลังลึกลับที่เราไม่อาจคาดเดาได้ซ่อนอยู่ ถ้าเกิดว่าใครท้าทายมันแล้วล่ะก็ อาจจะทำให้มันโกรธเข้าก็เป็นได้ เอาเป็นว่าข้าขอพูดไว้ตรงนี้ก่อนเลยก็แล้วกัน หากแม้ว่าภารกิจครั้งนี้เจ้าไม่อาจรอดชีวิตกลับมา แต่ข้าขอให้คำมั่นสัญญาว่าสำนักส่วนหวูจะขอดูแลครอบครัวของเจ้าต่อจนกว่าชีวิตของพวกเขาจะหาไม่ แต่ว่า ถ้าเกิดว่าข้ารู้ว่าเจ้าคิดจะหนีจากภารกิจนี้แล้วล่ะก็ ข้านี่แหละจะเป็นคนส่งครอบครัวของเจ้าไปลงนรกด้วยมือของข้าเอง ดูเหมือนว่าท่านอาจารย์คงจะรู้แล้วสินะ ว่าศัตรูของพวกเราในตอนนี้มีความน่ากลัวมากขนาดไหน แล้วถ้าเกิดว่าข้าสามารถกลับมาได้ล่ะครับ <laughs> ถ้าเกิดว่าเจ้าทำสำเร็จสามารถรอดผลกลับมาได้แล้วล่ะก็ข้าจะขอเลื่อนขั้นให้เจ้ากลายเป็นศิษย์สายตรงของข้านอกจากนี้แล้วเจ้ายังจะได้รับสิทธิ์ที่จะเลือกเรียนกับอาจารย์ท่านใดก็ได้ในสำนักของเราอีกด้วย ไม่เห็นต้องกังวล ปล่อยมันไปก็สุขแท้ เครื่องร้ายไม่เคยมี ท่องไว้ดีๆฮาคูนามาทาตา เฮ้ข้าละชอบจริงๆที่ได้ทำงานเพื่อรับใช้เจ้านาย ปัดปัดกวาดกวาดถูถูเฮ้ยวัยรุ่นนี่สดใสดีจริงๆเลยนะ นี่ปัดกวาดเสร็จแล้วก็อย่าลืมเอาภาพวาดหน้าสำนักทั้งสิบแปดภาพพวกนั้นไปตากแดดด้วยนะหลายวันมานี้น่ะอากาศค่อนข้างชื้นให้ตากแค่ลมอย่างเดียวเดี๋ยวภาพจะขึ้นราเอาพอดี รับทราบขอรับเจ้านายอ๋อ ถึงจะบอกว่าภาพวาดพวกนี้ไม่ได้ดูสวยงามมีราคาเอาไปขายก็ยังขายไม่ออกแต่เราเองก็ใช้มันเป็นภาพแขวนผนังตกแต่งสำนักอยู่ล่ะนะ ขอโทษนะครับไม่ทราบว่ามีใครอยู่ที่นี่ไหมครับ เจ้านายเชิญท่านนอนต่อเถอะนะครับข้าจะไปดูเองไม่เป็นไรไม่เป็นไรยังไงซะโรงฝึกของเราก็เงียบเหงามาสักพักแล้วให้ข้าไปดูเองเถอะอีกอย่างวันนี้เจ้าเองก็ทำงานหนักมามากพอแล้วเจ้าไปพักเถอะ โรงฝึกนี่ดูเป็นโรงฝึกธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่เห็นจะมีอะไรแตกต่างจากโรงฝึกที่อื่นสักนิด เผลอๆที่นี่ยังจะดูซอมซ่อกว่าที่อื่นด้วยซ้ำ พี่ชายแค่มองแวบเดียวข้าก็รู้ได้ทันทีเลยล่ะว่าท่านเป็นยอดอัจฉริยะที่มีฝีมือจะว่าไปแล้วช่วงนี้ทางโรงฝึกของเราเองก็มีโปรโมชั่นพิเศษอยู่พอดีสมัครวันนี้ลดราคาค่าแรกเข้าให้แบบฟรีไปเลยด้วยนะจุ๋ยมาไม้ไหนของมันกันล่ะเนี่ยเออสวัสดีครับพอดีว่าข้าอยากจะถามว่าสำนักซวนหวูไปทางไหนงั้นเหรอครับ <laughs> สำนักซวนหวูงั้นเหรอเวรแล้วสงสัยเราจะเผลอพูดอะไรไม่เข้าหูไปหรือไปซะสนิทเลยว่าสำนักซวนหวูกับเขาเป็นศัตรูคู่แค้นกันเห็นที่แบบนี้เราเองมีหวังไม่รอดแน่ เจ้า เย้ยนี่ชีวิตของเราจบสิ้นที่ตรงนี้เองเหรอเนี่ยตายแน่ตายไงแกตายแน่ๆไม่ต้องสงสัย เดินตรงออกไปจากนั้นก็เลี้ยวขวาข้ามแม่น้ำไปอีกนิดเลี้ยวซ้ายไปอีกหน่อยอ้อมเขาไปอีกน้อยแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ถึงแล้วล่ะเฮ้อนึกว่าจะมาสมัครเข้าโรงฝึกที่ไหนได้แค่มาถามทางเองเหรอเนี่ยอะไรกันบอกที่อยู่ของสำนักให้กับเราเฉยเลยนี่ตกลงแล้วเขาคิดอะไรอยู่กันแน่นี่เป็นเพียงแค่การเดินทางเฉยๆหรือว่าเขาจะหลอกให้เราเดินทางไปเราค่อยๆฆ่าเราทิ้งกลางทางอย่างช้าๆกันนะ นี่แม้แต่ชายที่ดูดีฉลาดและหัวไวท่านนี้ก็ยังดูถูกโรงฝึกของเราเลยเหรอเนี่ยแบบนี้แสดงว่าการตลาดของโรงฝึกเราล้มเหลวโดยสิ้นเชิงแล้วสินะ ให้ตายเถอะสับสนไปหมดแล้วไม่ว่าจะมองยังไงยิ่งมองลึกเข้าไปในแววตาของเขามากเท่าไหร่เราเองก็ยังรู้สึกว่าคนคนนี้คือคนปกติทั่วไปเองไม่ใช่หรือไง แต่ว่าจากที่ได้ฟังจากศิษย์พี่เหยาหลิงเอ๋อกับท่านเจ้าสำนักมาแล้วนั้นมันกลับไม่ใช่เลยสักนิดแล้วแบบนี้เราควรจะเชื่อสายตาของเราหรือสายตาของพวกเขากันดี เออ <laughs> จริงด้วยสินะจะว่าไปแล้วที่โรงฝึกแห่งนี้เองก็ดูเงียบเชียบสุดๆคงจะไม่ค่อยมีคนเข้ามาสมัครเรียนเลยงั้นสินะครับ แทงใจดำ <laughs> เจอแบบนี้เข้าไปเป็นใครก็ต้องมียั่วบ้างแหละนะอย่างน้อยๆแล้วก็ต้องสำแดงอิทธิฤทธิ์เพื่อ show off ให้เราได้เห็นบ้างถ้าเกิดว่าไม่ตอบโต้อะไรกลับมาบ้างเลยแล้วล่ะก็แสดงว่าคนคนนี้จะต้องเป็นคนธรรมดาธรรมดาทั่วไปแน่นอน อุ๊ยเงียบกริบ เอ่อคือว่าถ้าเกิดว่าโรงฝึกมันเงียบขนาดนี้แล้วล่ะก็เข้าว่าลองเปลี่ยนจากโรงฝึกเป็นร้านอาหารไม่ดีกว่าหรอครับอย่างน้อยๆแล้วก็จะได้มีลูกค้าเพิ่มขึ้นบ้างไม่ใช่ปล่อยให้เงียบเป็นป่าช้าอย่างนี้นะ <laughs> เป็นไงเป็นไงโมโหไหมโมโหไหม สำนักที่เจ้าตามหาอยู่ไปทางนั้นโป๊ะเชะเป็นแบบที่เราคิดไว้ไม่ผิดแน่ๆ <laughs> ไปดีกว่า <laughs> ชัดเจนแล้วว่าหมอนี่เป็นแค่เพียงชาวบ้านตัวประกอบทั่วไปเท่านั้นแถมไอ้โรงฝึกเน่าๆนี่เองก็เป็นแค่เพียงโรงฝึกธรรมดาธรรมดาทั่วไปไม่ได้มีอะไรในกอไผ่แอบซ่อนเอาไว้ ภารกิจนี้ถือได้ว่าสบายหรือสะดือโบ ได้มีชีวิตรอดกลับไปแบบนี้ยังไงยังไงก็ได้เลื่อนขั้นแน่นอน <laughs> เออ น่าสงสารชะมัดอายุยังน้อยแต่สติฟั่นเฟือนกลายเป็นคนบ้าปัญญาอ่อนซะได้ หา เจ้าสำนักชูชื่อกวงเจ้าสำนักซุนจูเกอร์เจ้าสำนักลีโมเซียข้าและสหายขอคารวะท่านปรมาจารย์ยี่ ท่านปรมาจารย์ยี่วันนี้ข้าไม่ได้มารบกวนท่านใช่หรือเปล่า <laughs> อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่ต้องสุภาพมากขนาดนั้นก็ได้เชิญเข้ามาได้เลยดูดูไปแล้วคงจะเป็นเหล่าเพื่อนๆชาวสวนเกษตรของตาลุงม่านหวูงั้นสินะเนี่ย มับเข้าให้ นี่นะเหรอโรงฝึกลับที่หลบซ่อนอยู่ในยุทธจักรของท่านปรมาจารย์ยี่ที่เจ้าพูดถึงนะจากที่ข้าสอดส่องดูระดับพลังของเขาแล้วข้ากลับไม่รู้สึกถึงพลังราวกับว่าเขาเป็นแค่เพียงชาวบ้านธรรมดาทั่วไปเลยล่ะ แบบนี้นะมันคู่ควรแล้วงั้นหรือที่คนอย่างพวกเราจะเสียเวลาเข้าไปนะเออนั่นสินะไม่ใช่ว่าก่อนหน้านี้เจ้าพูดว่าที่โรงฝึกแห่งนี้นะล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยยันภาพวาดที่แฝงไปด้วยพลังอันลึกลับเหนือคำบรรยายอยู่ที่หน้าประตูนี่จนถึงป่านนี้ข้าไม่ยักก็เห็นสักยันเลยนี่นี่พวกเจ้านะจะพูดอะไรก็หัดระวังปากไว้สักนิดเถอะก่อนหน้านี้นะไม่ใช่ว่าเป็นพวกเจ้าเองหรอกหรือไงที่พอได้เห็นข้าเจ็ดซี่มณีเจ็ดแสบของข้าไปแล้วพวกเจ้าก็ร้องขออยากจะให้ข้าพามาที่นี่โดยตัวเองนะถ้าเกิดว่าพวกเจ้าไม่เชื่อก็อย่าลบหลู่หรือถ้าเกิดว่ายังไม่เชื่ออีกแล้วแล้วก็ข้าก็ขอแนะนำให้พวกเจ้ากลับบ้านไปซะจะดีกว่านะอย่ามาลบหลู่กันนี่เอาละเอาละเลิกทะเลาะกันได้สักทีเถอะนะอายุอานามของพวกเราเองรวมๆกันแล้วก็เกือบจะหนึ่งพันปีได้แล้วยังจะมาเถียงกันเป็นเด็กๆไปได้ นั่นดูนั่นซะก่อนเถอะที่ตรงพื้นธรณีประตูนั่นนะถ้าข้าจะไม่ผิดหินก้อนนั้นมันใช่แร่ผลึกสวรรค์หรือเปล่านะฮะไม่ผิดแน่ไม่เพียงแต่เป็นก้อนใหญ่เบิ่มๆแต่ยังเป็นแร่ผลึกหินที่อยู่ระดับขั้นจักรพรรดิแบบคืนลือสมบัติวิเศษพวกนี้แม้แต่พวกเราเองถ้าหากมีไว้ครอบครองแล้วเราก็ยังจะต้องนำมันมาใช้อย่างทนุถนอมแต่นี่เขากลับนำมันมาใช้เป็นหินกั้นธรณีประตูงั้นเหรอเนี่ยแบบนี้ถือได้ว่าการมาครั้งนี้ไม่มีขาดทุนแน่นอน ฮะเศษผ้าชิ้นนั้นมันคือสมบัติวิเศษไม่ใช่หรือไงใช่แล้วไม่ผิดแน่นั่นมันสมบัติวิเศษที่อยู่ในระดับชั้นจักรพรรดิโอ้โหให้ตายเถอะสวรรค์นี่สำนักของท่านปรมาจารย์เดี๋ยวนี้มีแต่สมบัติวิเศษเต็มไปหมดเลยรวมๆทั้งหมดนี้แล้วเผลอๆอาจจะสามารถซื้อที่ทั้งหุบเขาแถวนี้เลยได้ทีเดียวไหนขอข้าจับขอข้าทัชโอ้โห สมแล้วที่เป็นสมบัติวิเศษช่างเป็นผ้าที่เนื้อดีจริงๆนี่ว่าแต่ท่านปรมาจารย์ไปได้มันมาจากไหนกันน่ะ
อ๋อเศษผ้านี่น่ะเหรอก็แค่ผ้าขี้ริ้วธรรมดาธรรมดาเท่านั้นแหละคือว่าตอนที่ข้าเจอมันเข้าสภาพมันดูขาดรุ่งริ่งข้าก็เลยเอามันมาใช้ถูพื้นที่สำนักน่ะ
พวกข้าขอคารวะท่านปรมาจารย์ยี่หวังว่าท่านจะมิรังเกียจที่พวกข้ามาพบท่านแบบกระทันหันในวันนี้
ขอคารวะท่านปรมาจารย์ยี่ หวังว่าท่านจะมิรังเกียจที่พวกข้ามาพบท่านแบบกระทันหันในวันนี้ลุกขึ้นเถิดนะไม่ต้องพิธีรีตองอะไรให้มากมายพวกเราน่ะเป็นคนเมืองเดียวกันแท้ๆไม่ต้องวงต้องไหว้กันถึงขนาดนี้หรอก
ไม่ผิดแน่แม้แต่สมบัติวิเศษมากมายหลายชิ้นที่เขาครอบครองยังไม่มีความหมายต่อเขาคนคนนี้จะต้องเป็นสุดยอดปรมาจารย์อย่างที่เขาล่ำลือกันไม่ผิดแน่
เฮ้อในที่สุดก็เสร็จสักที
โอ้โหพลังหรือนี่ปากกระพือพลังรุนแรงประหนึ่งล่องลอยอยู่ในอวกาศ <laughs> รู้สึกเหมือนได้เดินเล่นกับเรามิตรสหายเลยความรู้สึกแบบนี้เรากับพระเจ้าได้มอบพลังให้กับเรา อาจ้าพลังเหลือล้น เกรงกล้ามอาจ้าของมันมีอะไรต้องขอปล่อยสักหน่อย
เออเอาอีกแล้วสินะนี่คนในเมืองนี้จะไม่มีใครสมองปกติดีกันสักคนเลยหรือไงนะนี่พวกท่านข้ามีเรื่องที่จะต้องแจ้งให้พวกท่านทราบสักหน่อยพอดีว่าด้านในโรงฝึกของข้าในวันนี้ยังทำความสะอาดไม่เสร็จเรียบร้อยดีเห็นทีวันนี้ข้าคงต้องเชิญพวกท่านอยู่ที่ด้านนอกเท่านั้นแล้วล่ะ อ๋อจริงสิเดี๋ยวข้าจะไปหยิบหมากรุกกับบอกลูกน้องให้ต้มชาให้ระหว่างนี้พวกท่านก็ตามสบายได้เลยนะ
แรงกดดันนี่มันช่างเป็นแรงกดดันที่เต็มไปด้วยเจตจำนงแห่งพลังที่น่ากลัวข้าไม่เคยสัมผัสได้ถึงพลังที่รุนแรงขนาดนี้มาก่อนเลยจริงๆข้าเองที่มีชีวิตอยู่มานับร้อยปีก็ยังอึ้งทึ่งในพลังอันมหาศาลขนาดนี้ให้ตายเถอะนี่ต้องเป็นพลังที่ส่งลงมาจากสวรรค์แน่ๆใช่ไหมล่ะข้าเองก็ไม่เคยคิดมาก่อนเลยจริงๆว่าในชีวิตนี้จะได้สัมผัสกับผู้ที่มีพลังระดับเซียนเทพถึงขนาดนี้ <laughs> ไม่แปลกใจเลยจริงๆว่าทำไมพวกเราถึงมองไม่เห็นระดับพลังของท่านคงเป็นเพราะว่าพลังของท่านปรมาจารย์ยี่อยู่เหนือกว่าพลังพวกเราราวฟ้ากับเหวเลยอย่างนั้นสินะ
ไม่ไหวแล้วพลังอันมหาศาลขนาดนี้ข้ารับมันต่อไปไม่ไหวอีกแล้วถ้าเกิดว่าข้ายังอยู่ที่นี่ต่อไปแล้วแล้วก็ข้าจะต้องกลายเป็นบ้าไปแน่ๆ
เฮ้ยรอข้าด้วยข้าเองก็ไม่ไหวแล้วเหมือนกัน
ดูนั่นสิดูมานั่งเล่นกันหน้าสลอนทำไมกันน่ะ
เอ้ยให้ตายเถอะหน้าขายหน้าเป็นบ้าเลย
อดทนไว้นะพวกเราไม่ต้องเขินอายไปยังไงซะการที่ได้พบกับท่านปรมาจารย์ก็ถือได้ว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิตแล้วเรื่องน่าอายแค่นี้นะทำอะไรพวกเราไม่ได้หรอกนี่อย่าบอกนะว่าลุงแก่ๆพวกนี้จะขอเข้าเป็นศิษย์ของสำนักอาจารย์ยี่นะดูสิดูนั่งเรียงคิวกันหน้าสลอนอย่างกับจะมาออดิชั่นเดอะสตาร์เชียว เอ๊ะแล้วนี่พวกเจ้าออกไปนั่งทำอะไรกันข้างนอกนั่นนะ
เออก็คือว่าด้วยความที่ว่าวันนี้พวกเรารีบเดินทางมากันส้นตีนก็เลยเลอะดินเต็มไปหมดนอกจากจะยังไม่ได้ล้างเท้าแล้วเหงื่อก็ยังออกกลิ่นนี่ สุดยอดเลยพวกเราก็เลยคิดว่าจะขออยู่ข้างนอกดีกว่าเดี๋ยวจะทำให้สำนักของท่านเลอะเทอะซะเปล่าๆนะ
ใช่แล้วใช่ใช่ใช่
ใช่
ถ้าพวกท่านว่าอย่างนั้นข้าก็คงไม่ขัดศรัทธาหรอกนะเฮ้ยชาวไร่ชาวสวนเนี่ยอ่อนน้อมถ่อมตนแถมยังขี้เกรงใจอีกด้วยเอาเป็นว่าตามใจพวกเขาก็แล้วกัน จงฉิงเรื่องป้ายหน้าสำนักนั่นน่ะไว้ค่อยไปแขวนที่หลังก็ได้ตอนนี้เจ้าคอยดูแลแขกให้ดีหากพวกเขาต้องการอะไรก็จงจัดหาให้อย่าให้ขาดเหลือข้าจะไปเตรียมมื้อกลางวันก่อนละรับทราบขอรับเจ้านาย เอ๊ะเอ๊ะเหลือแค่ป้ายเดียวเอาเป็นว่าแขวนก่อนเลยก็แล้วกัน
เออทำไมกันทำไมทุกๆถ้อยคำที่ท่านปรมาจารย์เขียนไว้ถึงได้มีความหมายลึกซึ้งถึงขนาดนี้ เป็นเพราะว่าท่านปรมาจารย์รู้ดีว่าพวกเราไม่อาจทนรับพลังด้านในของสำนักท่านได้ท่านก็เลยสั่งให้ลูกศิษย์ในสำนักเอาป้ายนี้มาแขวนเพื่อถ่ายทอดพลังให้กับพวกเราอีกครั้งนั้นเหรอ ท่านปรมาจารย์ยี่ท่านช่างเป็นผู้ที่มีเมตตาซะจริง แบบนี้ถือได้ว่าเป็นเกียรติอันสูงสุดในชีวิตของพวกเราแล้วจริงๆ
สภาพธรรมดาก็น่าเกลียดน่ากลัวอยู่แล้วพอร้องไห้ออกมาเท่านั้นแหละน่ากลัวซะยิ่งกว่ารายการ The Shock Radio อีก ท่านเจ้าสำนักขอรับหน่วยสอดแนมเดนตายที่พวกเราส่งไปคนนั้นตอนนี้เขากลับมาแล้วขอรับ
ว่าอย่างไงนะกลับมาได้อย่างนั้นเหรอดี ทุกทุกท่านข้ามีความยินดีที่จะบอกกับศิษย์และอาจารย์ทุกคนในสำนักว่าข้าได้เจอกับคนคนนั้นเรียบร้อยแล้วแต่ว่าคนคนนั้นหาใช่คนที่มีพลังพิเศษหากแต่เป็นเพียงชาวบ้านธรรมดาธรรมดาทั่วไปเท่านั้นเอง นี่เจ้าไม่ได้โกหกข้าใช่ไหม ไม่แน่นอนขอรับท่านเจ้าสำนักข้าขอสาบานต่อฟ้าดินขอเอาชีวิตของข้าเป็นเดิมพันข้าไม่ได้โกหกต่อท่านแน่นอนท่านเจ้าสำนัก ที่ภายในสำนักนั่นนะไม่ได้มีสิ่งใดเป็นพิเศษเลยสักนิดแม้ว่าข้าได้พยายามยั่วยุโมโหเขาแล้วก็ตามเขาก็ไม่ได้แสดงท่าทีใดๆออกมาเลยถ้าหากว่าคนคนนั้นคือยอดฝีมืออย่างที่พวกท่านกลัวจริงๆแล้วล่ะก็คนคนนั้นต้องไม่ปล่อยให้ข้ารอดกลับออกมาครบสามสิบสองแบบนี้แน่นอน ข้าว่าเรื่องที่สองพี่น้องจินหวูเฉินกับจินหวูเฟิงตายนั่นนะเรื่องนี้จะต้องมีการเข้าใจผิดเกิดขึ้นแน่ๆเผลอๆบางทีพี่น้องทั้งสองคนนั้นอาจจะยังมีชีวิตอยู่ก็ได้นะขอรับท่านเจ้าสำนักนี่ไอ้เจ้ายี่เฟิงคนนี้มันคงจะพยายามหลอกให้พวกเรากลัวจนหัวหดในขณะเดียวกันเมื่อคนทั้งยุทธจักรได้เห็นท่าทีที่สั่นกลัวก็คงจะหัวเราะเยาะเย้ยสำนักของเราอย่างนั้นสินะใช่แล้วต้องเป็นอย่างนั้นไม่ผิดแน่ท่านเจ้าสำนักไอ้เจ้ายี่เฟิงนั่นมันช่างบังอาจมากจริงๆเป็นเพียงแค่ชาวบ้านธรรมดาธรรมดาแต่กล้ามาปั่นหัวพวกเราแบบนี้ต้องเอามันให้หนักจนมันต้องร้องขอชีวิตไปเลยนะขอรับท่านเจ้าสำนักต่อไปจะได้ไม่มีใครกล้าเอาเป็นเยี่ยงอย่างได้อีก
ท่านอาจารย์ข้าว่าเรื่องนี้ต้องมีอะไรไม่ชอบมาพากลแน่ขอได้โปรดท่านอาจารย์ส่งข้าไปตรวจสอบดูให้แน่ใจอีกครั้งเถอะค่ะ
ไม่ต้อง เรื่องนั้นน่ะไม่จำเป็นแล้วล่ะถ้าเกิดว่าหวูเฉินกับหวูเฟิงยังไม่ตายแล้วล่ะก็พวกเขาจะต้องยังอยู่ในโรงฝึกแห่งนั้นเป็นแน่ โรงฝึกนั่นแท้จริงแล้วข้างในนั้นมันมีอะไรอยู่กันแน่คราวนี้แหละข้าจะต้องไปดูให้เห็นกับตาตัวเองให้ได้พี่น้องของข้าทุกคนถ้าเกิดว่าโรงฝึกแห่งนี้มันฆ่าคนได้จริงอย่างที่เขาร่ำลือจริงๆแล้วล่ะก็ถ้างั้นในวันนี้ข้าจะขอเดินเข้าไปดูให้เห็นด้วยตาตัวเองดูซิว่าโรงฝึกนั่นจะสามารถฆ่าข้าได้อยู่อีกไหมพวกเราทุกคนบุก